คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตาม อาจมีคำหยาบและคำหยาบคายมากน้อยถึงปานกลาง ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย เพราะผมใช้อารมณ์ในการเล่นล้วนๆ
โอเคนะครับผมกราบสวีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้านะอาทุกคนทุกท่านที่ผ่านทางเข้ามาดูด้วยนะครับผมอยู่กับผมแอดโจ๊กหมูในโรมาโจ๊กเกอร์นะท่านผู้ชมนะครับผมในวันนี้นะท่านผู้ชมนะ ทุนสองร้อยรอบแรกตอนอ่าบ่ายๆนะครับผมเนาะตอนเกือบจะบ่ายตอนบ่ายแล้วแหละเออ เราก็จัดไปแล้วนะครับผมทุนสองร้อย bet กลางๆนะรอบนี้ขอเป็น bet สูงๆละกันนะครับผม ไม่ไหวบอกไหวนะครับผมเนาะค่าแกนเอ้ายังน้อยกว่าตอนเช้าเหรอวะมันเพิ่งรีตอนไหนวะเนี่ยตอนนี้ก็ จะห้าโมงเย็นแล้วนะครับผมเนาะบ่ายโมงโอ้โห เล่นตั้งแต่บ่ายโมงผ่านมาประมาณสองสามชั่วโมงแล้วนะท่านผู้ชมนะเออ ก็ขอจัดหน่อยละกันนะครับผมเนาะ ไม่ไหวอย่าฝืนอย่ายืนเดี๋ยวล้มนะครับผมเบ็ดสามสิบไปเลยแล้วกันนะครับผมเนาะ เออ ก็ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับผมดูเพื่อความบันเทิงและความสนุกความสนานโอ้โหวันนี้โบนัส ผมเข้าครั้งแรกเลยนะเกมนี้ครั้งแรกเลยนะท่านผู้ชมนะ เออวันนี้ไม่รู้ว่าจะฟันได้หรือเปล่านะครับผมเนาะโอเคนั่นไง เลิกงามยามไม่ดีแล้วนะครับผมเนาะ จังหวะไหนที่เปิดได้โล่ก่อนเนี่ยท่านผู้ชมส่วนมากผมจะ แบบได้โล่หมดเลยนะท่านผู้ชมนะจะไม่ได้ฟันนะครับผมโอเค เนี่ยเห็นปะ พอได้มีดก็ไม่ได้ฟันนะครับผมเนาะโอเค สงสัยได้จะจบที่ด้วยโล่ว่ะท่านผู้ชม <laughs> โอ้ยเป็นตาหักแค่เนาะสิงโตไป อื้อหือ ที่ข้างมันยังมีแผลอยู่นะท่านผู้ชมนะดูดิ <laughs> โดนใครฟันมาวะน่ะกูยังไม่ได้ทำอะไรมึงเลยนะเฮ้ย ไปนะครับผม เลิกงามยามไม่ค่อยดีนะผมเปิดมาได้แบบนี้นะฮะ อุตส่าห์ดีใจนะผมได้โบนัสนะครับผมแต่เปิด ได้โล่อันดับแรกนี่ก็ นะ มีแววที่จะได้โล่สูงนะครับผม <laughs> มันคงไม่ปล่อยให้เราฟันง่ายๆหรอกเนาะท่านผู้ชมเนาะโอเคไปนะครับผม สองนาที นาทีกว่าแม่งโบนัสเข้านะครับผมโอเค เออ จะว่าแต่ว่านะผมเนาะท่านผู้ชมอ่าเบ็ดสามสิบมันก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะครับผมเนาะ ไป มีทุนเพิ่มแล้วไปต่อนะผมเบ็ดสี่สิบห้าเลยละกัน วันนี้จะมาแบบไม่ค่อยบ้านะผมเนาะ <laughs> เอ่อเมื่อวานนั้นเล่นเล่นเล่นแบบบ้าคลั่งนะครับผมเนาะท่านผู้ชม วันนี้ก็มาแบบไม่บ้านะท่านผู้ชมนะแต่ก็ก็บ้าอยู่พอสมควรเลยแหละ คนหาอะไรนะผมทุนสองร้อยเบ็ดหนักเลยนะครับผมเนาะ ยอมที่จะมาเสี่ยงชัดๆนะครับผมโอเค ก็ไม่แนะนำให้ทำตามนะผมดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะฮะท่านผู้ชมนะ ได้ไม่ได้ก็อยู่ที่ตัวผมแล้วแหละตอนนี้นะครับผมเนาะเออคือแบบได้ประมาณนะครับผมตอนนี้อยู่ประมาณหนึ่งเท่านะเออ ไป ขึ้นหกร้อยผมไป bet หกสิบอ่ะอ่ะมา อันนี้ขึ้นห้าร้อยกว่าๆแล้วผมผมไป bet อ่าสี่สิบห้านะครับผมไม่รู้จะต่อได้ไหม <laughs> เออรู้จักทรงถ้าได้ประมาณนี้ผมโอ้โหท่านผู้ชมจะพอไหมท่านผู้ชม ท่านผู้ชมคิดว่าไงครับผม เออ ร้อยสองร้อยต่อวันก็โอ้โหดีกันนะท่านผู้ชมนะ แต่วันอื่นน่าจะดูดอะไรประมาณเนี้ยโอเค รอดหรือเปล่าเนี่ย โอ้ทีนี้แม่งดูดยาวเลยเว้ย โอ้โหยากบอกเลย เฮ้ยไม่รอดจริงดิท่าน เฮ้ย เมื่อกี้แบบได้แบบโคตรดีแล้วนะท่านผู้ชมนะ แม่งโดนดูดม้วนเดียวเลยเป็นสามสิบเล่นได้นะผมเป็นสี่สิบห้าบอกเลยเล่นตอนนี้ไม่ได้เออเป็นอะไรวะเนี่ย โอเคไป เกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารเพื่อนเอ้ย แหมไม่ลง ไป ไป สองเบ็ดสุดท้ายแล้วผมได้ไม่ได้ก็ โอ้โหไม่ได้ โอ้เจ็บไปจำซ้ำอีกรอบนะผมเอาเข้ามาอีกรอบหนึ่งนะท่านผู้ชมนะมาอีกรอบหนึ่งนะครับผมท่านผู้ชมนะ สามสิบอ๋อลองดูอีกนะครับผมเนาะ เป็นสี่สิบห้าไม่ได้เรื่องเลยนะครับผมโอ้โห อุตส่าห์ได้สักขนาดนั้นนะผมผมน่าจะไป bet ผมน่าจะไปต่อ bet สามสิบแบบให้ยาวให้รู้เรื่องรู้รอดเลยไปเลยนะผมไม่น่าไป bet สี่สิบห้าเลยว่ะโถ่เอ้ยอุตส่าห์จะไม่ หัวร้อนไม่เครียดแล้วนะเนี่ยเออเริ่มเครียดอีกแล้วท่านผู้ชม <laughs> เอาว่ะไป ไม่ไหวบอกไหวให้มันรู้กันเลยนะครับผมโอ้ยแหมมึงเอ้ยมึงออกแบบนี้ โอ้โห โอ้ออกแม่งก็ออกเกินยิดแก่ ออกโง่เกินโลมา <laughs> ห้านาทีผ่านไปไวเหมือนโกจะหกนะครับผมเนาะเออไป ได้ไม่ได้ก็ขึ้นอยู่กับตรงนี้แล้ววะไม่มา ตอนนี้ผมเล่นประมาณนะผมเนาะเออ เมื่อกี้ก็สองร้อยนะครับผมได้ประมาณห้าร้อยกว่าก็เป็นสามร้อยกว่านะผม เลือกที่จะไปต่อ bet สี่สิบห้าผมน่าจะขึ้น bet แบบเทอร์โบไหม ป่ะเกมนี้ลองเทอร์โบดูป่ะมา ไม่มีอะไรจะเสียแล้วผมเสียไปสองร้อยถ้าเสียนี่ก็เป็นสี่ร้อยอ่ะ ยอมเจ็บ ถ้าได้ก็คุ้มนะครับผมแต่ถ้าไม่ได้ก็ อะโธ่เอ้ย free spin ไม่มา โบนัสเข้าแต่ก็ไม่ได้ฟันนะครับผมเนาะเอออะไรมันจะไปจะดีไปกว่านี้แล้ว <laughs> อะไรมันจะเหี้ยไปกว่านี้แล้วนะครับผมท่านผู้ชม โอ้หนักใจเลยแบบนี้กุมขมับเลย โอเคไป เล่นได้ว่ะเทอร์โบ มาหน่อย ไป โอเค โอเคสี่ตัวเพื่อน โอ้ยไม่ได้นะครับผมท่านผู้ชม ไป สี่สิบ ทุนอยู่ที่เดิมเลยว่ะ ไป โอ้โห ไม่ไหวบอกไหวนะแบบแบบนี้ ต่อไปนี่มัน โหรู้จักทรงไม่น่าจะรอดว่ะท่านผู้ชม โอเคเกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับตกทหารไว้ก่อนอื่นเลยก็ ต้องเอาทุน คืนก่อนนะท่านผู้ชมนะเป็นสักสี่ร้อยนะครับผม รู้จักทรงไม่น่าจะได้คืนแล้วว่ะ <laughs> เออ โบนัสแม่งลง ทีเดียว ปั๊บ ปั๊บตามล่าหาโบนัสนะครับผมโอ้โหไม่รอดเหมือนเคยว่ะท่านผู้ชม ผมควรที่จะเอาเบ็ดมาหนักกว่านี้ไหมท่านผู้ชมนะ โอเคเจ็บไม่จำซ้ำอีกรอบนะผมขอตัวไปเอาเบ็ดมาอีกรอบหนึ่งเอาทุนมาอีกรอบหนึ่งนะฮะ โอเคนะครับผมรอบสุดท้ายสุดท้ายจริงๆนะครับผมรอบสองรอบแรกสองร้อยนะครับผมรวมกันเป็นสี่ร้อย <laughs> แม่งไม่ได้อะไรเลยนะครับผมรอบนี้มา เบ็ดพี่ใหญ่มาหน่อยนะครับผมไม่ใช่เบ็ดร้อยห้าสิบนะครับผมเบ็ด 75แล้วกันนะครับผมเนาะท่านผู้ชมเนาะ ขอเป็นแบบ auto อย่างละสิบไป ผมไม่กล้าแบบไม่กล้าจะกดเองแล้วอะต้องไปแบบ auto ต้องพึ่ง auto แล้วนะครับผมตอนนี้จังหวะนี้นะฮะ โอ้โหเสียไปแล้วสี่ร้อยนะผมรอบนี้เป็นอีกเท่าไหร่นะครับผมเนาะ หวานเพื่อนโอเค เออมา โอ้โหถ้าได้ห้าตัวแม่งจะแก๋วกว่านี้นะครับผมโอ้โหมา สี่ร้อยยี่สิบห้าโอ้โหหนักอยู่นะหนักหนาเอาการอยู่นะท่านผู้ชมนะเออ ห้าร้อยนะครับผมรอบนี้โอเคสวยเพื่อน โอเค อุ้ยคืนทุนคืนทุน คืนทุน คืนทุนเย็ดแค่คืนทุนเท่าไหร่วะเนี่ย รอบแรกประมาณสองรอบแรกสองร้อยรอบสองสองร้อยสี่ร้อยโอ้โหเก้าร้อยขาดห้าสิบเย็ดแค่ ไปต่อดีครับรออะไรล่ะ หืมโอ้โหลูกนี้แม่งเล่น auto ดีกว่าว่ะ auto อย่างละสิบเนาะโอ้โหดูจากทรงนะหรือว่ามันเกี่ยวที่ bet วะเนี่ย น่าจะเป็นที่ bet นะครับผมเจ็บไม่จำซ้ำอีกรอบนะครับผมเนาะ โอเคคืนทุนก็ถือว่ารอดแล้วนะท่านผู้ชมนะ แต่จะได้คืนไหม ต้นเกมมันก็อะไรมันก็ดีนะครับผม ต้นเกมอะไรมันก็ดีโหว่าแล้ว เอามา โอ้ยกล้าได้กล้าเสียเลยวันนี้นะผมโอ้โห เหมือนจะไม่บ้าคลั่งนะผมแต่ก็บ้าคลั่งอยู่ดีนะครับผมสวยเพื่อนสี่ร้อย โอเคคืนทุนกำไรด้วยมา เคเพื่อน เคนะครับผมสวยสี่ร้อยมา คืนทุนแล้วนะครับผมเนาะขอไปหืม เอาเอาได้อยู่ไป เล่นต่อเลยงั้นอะ ไหวไหมไหวไหมโอ้โหเกือบได้ห้าตัว ท่านผู้ชมท่านผู้ชม อืม ร้อยห้าสิบร้อยเจ็ดห้า โอ้ได้มาพันหนึ่งอยู่ดีว่ะโอเคมา มาอีกร้อยหนึ่งสวย เออโอ้โหมาอีก free spin นะผม bet นี้ เออ เหมือนจะไม่บ้าไม่บ้านะผมแต่ก็บ้าอยู่นะท่านผู้ชมนะ เอาว่ะ ทำเป็นเล่นไปนะครับผมเนาะโอเค เสียงั้นเหรอไม่รู้ครับผมไม่รู้จัก ไม่รู้จักคำว่าพอนะครับผมตอนนี้ โอ้ยโอเคนะครับผม สรุปยอดตอนนี้ คืนทุนบวกกำไรเพิ่มอีกนิดนึงนะครับผมโอเคไปต่อนะผมยังไม่พอยังไม่หนำใจวะ <laughs> เฮ้ยมันต้องหมดอีกกี่รอบแล้วมันโอ้โหไม่เข้า อุ้ยเริ่มแล้ววะเริ่มที่จะเกลือแล้ววะท่านผู้ชม อุ้ยจบพอไหม อุ้ยไม่มาอีกแล้วโอ้ทำไมต้องเป็นผมวะเนี่ยที่ต้องตัดสินใจอะไรอย่างนี้ ได้ไหมโอเค ได้มาร้อยหนึ่ง ได้อยู่โอเคสวย มา หวานอุ้ยโลมา free spin เพื่อนโอ้โห สวยเพื่อนเมื่อกี้ free spin เมื่อกี้นะผมไม่ได้นะผมไม่ได้เรื่องนะครับผมบอกเลย รอบนี้ free spin สี่ขอสักหน่อยขอละกันนะท่านผู้ชมนะเอา จอจะดับเว้ยมา ปึ๊บไม่มาวะ ปึ๊บ ไม่เป็นไรไม่มาก็ไม่เป็นไร โอ้โห ลงขนาดนี้ ลมอะไรพัดเธอมาวะเนี่ยฮะโอเคมา <laughs> อุ้ยเสียวเว้ย หืมจบ จบไม่สวย free spin รอบนี้โอเคไปสามรอบที่เหลือนะผมขอบวกหน่อยละกันนะผมโอ้โหไม่เข้า หลังๆมาเข้ายากนะบอกเลยงั้นพอเลยแค่นี้ดีกว่าเนาะท่านผู้ชมเนาะเคอีก bet เดียว พอนะครับผมเนาะเออไม่เข้าก็พอ นะครับผมเนาะก็ <sighs> หัวใจจะวายนะครับผมรอบนี้แม่งลุ้นเหลือเกินนะผมเนาะคืนทุนก็ยังดีนะผม สี่ร้อยห้าร้อยเป็นเก้าร้อยตอนนี้ก็บวกมาประมาณร้อยห้าสิบนะครับผมเนาะก็พอละ เหนื่อยนะครับผมเหนื่อยนะครับผมเนาะเออตอนเย็นช่วงนี้โอ้โหโดนดูดเหมือนกันนะเนี่ยดีนะที่เป็น 75แม่งออกมาอยู่นะผมแต่ถ้าถ้ามันไม่ออกละ เสียไปห้าร้อยนี่เหนื่อยเลยนะผมเนาะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะเหนื่อยเหลือเกินนะผมบ๊ายบายฮะจุ๊บๆ